สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Minminpartalon EP3 นะคะ วันนี้ก็จะมาทำ How to อยู่บ้านยังไงให้ผอม โดยเป็นเมนู เทม Smoothie บลูเบอร์รี่โยเกิร์ตค่ะทำเป็น bowl นะคะ ที่เป็น Smoothie ใส่ถ้วยที่ตอนนี้เขานิยมทานกันมากๆ เป็นเมนูที่ไม่อ้วน กักตัวยังไงก็ไม่อ้วน เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามีวัตถุดิบอะไรบ้าง เริ่มจากนี่เลยบลูเบอร์รี่ สตรอเบอรี่ กล้วยหอม ผลไม้เราจะเอาแบบ freeze ไว้ก่อนก็ได้หรือว่าไม่ต้อง freeze ก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นถั่ว Almonds นมจืด หรือถ้า healthy ก็จะใช้เป็นนม Almonds อะไรพวกนี้ก็ได้ โยเกิร์ตรสธรรมชาติค่ะ โยเกิร์ตรสสตรอเบอรี่ น้ำผึ้ง แล้วเราจะท็อปปิ้งด้วย Granola ค่ะ กีวีเขียวนะคะ แล้วก็ Almonds กับแครนเบอรี่อบแห้งค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปลองทำกันเลย เรามาเริ่มจากถ้วยแรกกันเลยนะคะ ก็เป็นสตรอเบอรี่โยเกิร์ต จะใส่เป็นสตรอเบอรี่กับกล้วยค่ะ เป็นตัวนำนะคะ อันนี้คือล้างมือแล้วนะ ปลอดภัย ใส่ลงไปเลย ใส่ไปสัก 7-8 ลูกค่ะ แล้วก็ใส่กล้วยหอม 1 ลูกนะคะ อันนี้เป็นเมนูที่แบบทำง่ายมากๆเลย แล้วก็โยเกิร์ตรสสตรอเบอรี่สำหรับใครที่กลัวอ้วนนะคะ ก็ใช้เป็นโยเกิร์ตที่เป็น 0% ค่ะ fat free ใส่ลงไปเลยหมดถ้วย แล้วก็นมจืดนะคะ
วันนี้ไม่มีมุกเลยเหรอครับ
<laughs> โอ้ไม่มีคนชงมุกให้เลยตากล้องไม่ชงมุกเลยอ่ะ
วันนี้ แบบ เออ ตากล้องง่วงวันนี้ตากล้องง่วงตากล้องเงียบมาก
ตากล้องติดเกมอ่ะเดี๋ยวไปเอาน้ำแข็งใส่สักนิดนึงดีกว่า ต้องทำท่าบิดมือให้อีกนะคะ
นี่คือชุดอยู่บ้านใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ตื่นมาก็เป็นอย่างนี้เลย หน้าก็ไม่ได้แต่งนะคะ
ไม่แต่งด้วย
ใสๆ ใสๆวัยรุ่นชอบ ความจริงถ้าสมมติผลไม้มันแข็งกว่านี้ มันก็จะเป็นแบบเหมือนไอติมโยเกิร์ต อร่อยมาก น้ำผึ้งไปด้วย
นี่คือไม่มีเครื่องตวงวัดอะไรทั้งสิ้น
ใช่ ใช้ความชำนาญ
ความชำนาญและความรู้สึก
หน้าตาดูดีอยู่ป่ะคะ นี่เราใส่ไปหมดแล้ว
อ่ะ
เดี๋ยวเราจะมาเริ่มปั่นกันเลยนะคะ สำหรับสตรอเบอรี่ที่เหลือก็เดี๋ยวเราจะเอาไปท็อปปิ้งข้างบน
ดูดีอ่ะ
โอ้ยดูดีปะดูดีเหมือนคนทำแหละ
ใช่
ค่ะว้าวมันอาจจะมีฟองอากาศนิดนึงเนาะแบบกลิ่นดีมากเลยอยากให้ดมพ่นก่อนนะ เนี่ยถ้าเอาไปแช่ช่องฟรีซอีกนิดนึงนะมันก็จะเป็นแบบน้ำแข็งอ่ะอันนี้มันจะเป็นน้ำน้ำหน่อยเดี๋ยวเราเอาไป freeze ดีกว่า เข้า
อ่าใช่ ดูวิธีการเทก็รู้นะครับว่า
ว่าเซียนขนาดไหนนะคะเกือบล้น <laughs> ปึ๊บ ไปแช่ช่องฟิตก่อนละกัน อร่อยแน่นอน ต่อไปก็จะเป็นบลูเบอร์รี่ Smoothie โยเกิร์ต bowl นะคะ โดยใช้ดูดีบลูเบอร์รี่ลูกใหญ่มากเลยอ่ะ อันนี้เราก็ไม่ต้องล้างก็ได้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นประเภทเดียวกัน แล้วก็ใส่บลูเบอร์รี่ลงไปเลย ประมาณ2กำมือก็ได้ค่ะ
อ๋อไม่ใช่2 กรัมนะ2กำมือ
ใช่ค่ะ ก็จะเค็มๆหน่อยนะคะบลูเบอร์รี่วันนี้
ไม่ต้องใส่เกลือเลยนะครับไม่มี
ไม่ได้ล้างมือแล้วค่ะ แล้วก็กล้วยหอมนี่ใส่กับอะไรก็ได้หมดเลยนะคะ
กินกับข้าวได้ไหมฮะ
<laughs> ได้ค่ะ
อ๋อบอกใส่กับอะไรก็ได้
ใส่กับอะไรก็อร่อย
อ๋อ
นี่เลย แล้วก็ใส่โยเกิร์ตรสธรรมชาติลงไป อร่อยแน่นอน วันนี้เราก็จะมีคนมาชิมด้วยนะคะ ก็คือตากล้องสุดหล่อของเรา วันนี้ตากล้องยังไม่ถ่ายมาใช่ไหมคะ พอกินอันนี้มันก็จะเป็นยาถ่ายอย่างดี
อ๋อ
เสร็จแล้วนะคะทุกคนแล้วก็ใส่น้ำผึ้งลงไปนิดนึง
เยี่ยมไปเลย
เพื่อความละมุนละไม อุ๊ย หกปี แล้วก็ทำการปั่นกันเลยค่ะ เอาแล้วนะคะ อุ้ยสีสันคือน่ากินปะ
อ่ายังแรงตาย
นับภาษาอะไรกับหัวใจ
เอาเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะครับเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะ
<laughs> แล้วก็มาชิมนิดนึง
ไงฮะ
คือนี่คือ น้ำแข็งเป็นก้อนเลย
อร่อยมากเลยค่ะ น่าจะได้แล้ว แล้วก็เอามาใส่ถ้วยเบลอกันเลยนะคะ ทุกคนไม่ต้องตกใจนะที่มันเป็นฟองๆ โอ
นี่ชาชักป่ะครั้บเนี่ย
<laughs> บลูเบอร์รี่ชัก สีสันได้อยู่ปะ
ได้อยู่
สีสันก็น่ากินเหมือนเราแหละ เรียบร้อย แล้วก็จะทำการแช่ช่องฟิตนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะรอให้มันแข็งนิดนึง เหมือนไอติมมันก็จะกินอร่อยยิ่งขึ้น แล้วเราก็จะมาทำ top ข้างหน้าด้วย สตรอเบอรี่ บลูเบอร์รี่ กีวี กล้วย Almonds Granola ที่ซื้อมานะคะ เดี๋ยวเรารออีกสัก
ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้ว
10 ถึง 15 นาทีนะคะ รอให้มันแบบแข็งนิดนึง แล้วเราก็จะเอามาท็อปปิ้งกัน
สวัสดี
ว้าว เสร็จแล้ว มันจะแบบอาจจะยังไม่แข็งมากนะคะทุกคน แต่ว่าเราต้องรีบก่อนที่จะเคอร์ฟิว
มันเย็น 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 อร่อย
มันเย็น มันก็เป็นอีก feel หนึ่ง ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ เราก็จะมาแต่งหน้าโดย ผลไม้ที่เราหั่นเสร็จแล้วเมื่อกี้กับ Granola กับ Almonds
แต่งหน้านี่ต้องรองพื้นก่อนไหมฮะ
ใช่ ลงรองพื้นแล้วก็ลงคอนซีลเลอร์นะคะ
อ่า
เราก็เริ่มจากนี่เลย
ต้องตกแต่งสี
โอ้โห
ล้นจานมา
ล้นจานกันเลย โรย Granola ช้อนเชิญก็ไม่ต้องค่ะ
สวยงาม
ใช่ แล้วก็อย่าลืมนี่ Almonds ต่อด้วยนี่เลย
บูเบลเลอร์
บลูเบอร์รี่
ตามใจชอบมั้งกันเถอะ
ใช่ มีอะไรก็ใส่
โอเค
เราจะใส่เป็นถั่วแบบถั่ว Almonds ถั่วมาเม็ดมะม่วงหิมพานต์อะไรพวกนี้ก็ได้อันนี้ก็โรย Granola เป็นรส coconut
สุดยอด
โอ้ย คือดูดีป่ะ เอาใส่มะพร้าวลงไป แค่นี้เสร็จเรียบร้อย
เรียบร้อย ว้าว
น่าทานไหม เดี๋ยวเราจะมีผู้เสียสละของเรานะคะ ก็คือตากล้องสุดหล่อของเราอ่ะให้เลือกว่าจะชิมอันไหน <laughs> โอ้ยอย่าทำหน้าหนักใจอย่างนั้นสิ
สตรอเบอรี่แล้วกัน
เดี๋ยวเราก็จะเชิญผู้เสียสละของเรานะคะ มาชิม Smoothie ที่เขาทำเอง นั่นก็คือตากล้องสุดหล่อของเรา แฮ
เย
ม้ <laughs> อ่ะพี่ยาม
ได้อันไหนก่อนดีต้องให้บอกได้ไหมว่ารสชาติเป็นยังไง
เริ่มจากอันไหนก่อนดี บอกสิบอกว่ามันอร่อย บอกเขาไปเลยว่ามันอร่อยมาก
อันนี้ก่อนแล้วกันอุ้ยอร่อย
ยัง
อ๋อพามพาม
นี่อันนี้ก็เป็นน้ำแข็งนะ
อืมอร่อย
อุ๊ยจริงป่ะ
จริง
เอ้ย
เฮ้ยมันแบบว่า
พูดเป็นเล่น
มันมีชอบเปรี้ยวนิดนึงอยู่แล้วแล้วแบบ
อ๋อใช่เพราะว่าไม่ได้ใส่น้ำผึ้งเยอะมันก็เลยจะได้รสชาติแบบความเปรี้ยวนิดนึง
เฮ้ยอร่อยอร่อยจริง
มีรสเค็มไหมครับ
เค็ม
เค็มนิดนึงฮะ
เค็มขี้มือเหรอ
ใช่น่าจะมาจากมือ
ไม่ได้ใส่เกลือนะเอ๊ะงงอันนี้เป็นบลูเบอร์รี่
ชิมนี้ เรียม
อืม
อันนี้จะมีกลิ่นน้ำผึ้งเยอะกว่าน่าจะน้ำผึ้งหกใช่ไหม
ก็ดี ใช่ใช่น้ำผึ้งหก <laughs> มันเป็นความผิดพลาดอีกแล้ว
เฮ้ยแต่อร่อยแต่อร่อยอร่อยใช้ได้เยี่ยมผ่าน
หรอถ้าให้เลือกชอบอันไหนมากสุด
อันนี้อร่อยกว่าอันนี้หน่อยหนึ่งเอ้ยแต่ไม่
อันนี้อร่อยอันนี้อร่อยอันนี้ก็อร่อย <laughs> งั้นเดี๋ยวขอตัวไปกินกันก่อนนะคะ
อร่อยมาก
สำหรับวันนี้ก็
เยี่ยม
หมดเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับใครที่สนใจนะคะก็ไปลองทำตามแล้วก็ลองมาแชร์กันด้วยนะว่ามันแบบ work ไหมมีอะไรจะพูดไหมคะ
ขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ
ไปค่ะ
โหหมดจานนี้ก็ ได้อยู่ ขมิบอยู่ไหนขมิบ
พูดเป็นเล่น
ไปแล้ว
แต่และใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ก
แชร์
ด sub ตะไคร้ให้เราด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายเจอกันอีกทีคลิปหน้านู่นเลย
บ๊ายบายสวัสดีครับ
อย่าลืมจุ๊บนะครับ
โอ๊ยลืมจุ๊บ <laughs>